ครับพี่น้องครับ กับภารกิจตามหาผลไม้ป่า ตามหาของกินพี่น้อง สิเป็นหยังติดตามนะครับเด้อ ไปพี่น้อง ครับ ภารกิจตามหาผลไม้ป่าครับผม สิเป็นผลไม้ชนิดใดพี่น้อง มาไกลเติบเด้อพี่น้องนี่เด้อ 10 โลครับเนี่ย 10 กว่าโลเด้อเนี่ย จากบ้านมาป่านี่ ไกลเติบอยู่ครับผม ทั้งดงเด้อพี่น้องนี่เด้อ ขึ้นภูขึ้นดงมาคักแล้วครับนี่ อันหิน ตามหาผลไม้ป่า เป็นอีหยังกัน นี่พี่น้อง เห็นไหมครับ เห็นไปพี่น้อง เห็นไป นี่ครับผม นี่ต้นของเพิ่น เป็นหยังพี่น้อง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่แหละครับผม ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเขาสิเฮ็ดจั่งใดกิน นี่ครับผม หมากเขียวก็ยังมีครับผม ดกครับต้นนี้ ถือว่าดกใช้ได้ครับผม นี่ครับ โอ้ย ดกครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ โอ้ย ยังบ่ทันได้สุกเนาะพี่น้องเนาะ ยังเขียวอยู่ครับผม นี่ นี่แล้ว สิแม่น โอ้ย พี่น้อง เทิงสูงครับ อยู่สูงกัน สุกไปแล้วครับ แดงแล้ว เทิงๆ นั่นแดงแล้วครับผม ถือว่าดกใช้ได้ครับต้นนี้ ใช้ได้เลยครับ นี่ครับ เหลืองๆ ก็มีครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับผม โอ้ คักคักคักพี่น้อง ดกใช้ได้แล้วครับผม ดกใช้ได้ครับผม ทั้งดกและคักครับนี่ ทำป่า ลานหิน โอ้ งามครับ ธรรมชาติดีครับ กำลังต่อย กำลังสอยลงมา โอ้ หลาย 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 หลายคัก นี่ครับ งามๆ ครับผม โอ้ย แดงจึ่งขึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> มันจะแซ่บ <laughs> แต่กินแซ่บอีหลีเด้ สีมัน สีสดขนาดเลย เขาเอิ้นสีหยังเนี่ย สีแดง
สีแดงส้ม
แดงส้มเนาะ นี่พี่น้องว่าครับ เห็นบ่ งามครับพี่น้องว่า เฮ้ย สุดยอดเลย นี่ครับ แดงส้ม แดงสดใส งาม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  สมคุ้มค่าดอกพี่น้อง สมกับมาตามหาอยู่ แมงคับก็มีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย แมงคับก็มีครับผม นะครับ ดง แต่ซูนงานั่น ซูนงาหมากอันนี้ หมากไม้นี่ บินออกเลยครับ หลายครับแมงคับ โอ้ย มีฮังมดแดง ฮังมดแดงก็มีด้วยนะ เจ้าเห็นปะ เห็นฮังมดแดงปะ
เห็น
นั่น
เออ น่าก็มาต่อยมันแย่ลงนี่นะ
เตี้ย โอ้ คักผม คัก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  คลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะครับเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ กับธรรมชาติสวยๆ ครับผม โอ้ย งามหลาย ครับ
ไป เข้ากันเลย ลงนี่ตั้งที่เลย